สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภุสุคนเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้า แล้วก็ยายมอนไปเจ้า
เจ้าหวัดดี
นี่ ตอนนี้ยายกำลังเด็ดผักเนาะว่าจะย่างก็ยาย
ห่อนึ่งปู
จะทำห่อนึ่งปูนะเจ้าพี่น้อง
มาพักเนาะ
ปูเอ่อปูแพงไปเก็บมาละ
พักเป็นหาบเป็นซ่าน
อ่ะยายมอนไปไล่เสาะเก็บผักในสวนมานะเจ้า
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวกลับไปล้าง
อันนี้ก็เป็นสารพัดผักนะเจ้าพี่น้อง อ่ะในสวนมาแฮมก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้พอเนาะตอนไปเอานะเจ้าเนาะ อ่าเนื่องจากตะกี้แพงไปจับปูมาเจ้า นี่อันนี้ผักสารพัดผักเดียวเด็ดผักเด็ดไม้นะเจ้าให้มันดีๆกันเนาะ อ่า แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ ห่อนึ่งปูกันนะเจ้า มันก็ต้องแยกผักนะเจ้า อันนี้เป็นส่วนผักที่ว่ามันสุกยากนะเจ้า เขาก็จะแยกต่างหากนะเจ้า
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราจะ แยกปูนะเจ้า เอาส่วน ส่วนอกมันเนาะ เนี่ย ส่วนอกเนี่ยเขาจะเอาไปตำกับตรงนี้จะไปตำนะเจ้า นี่ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวเขาเออเดี๋ยวเขาก็จะ
ล่างกันล่างกัน
เอาแต่มันนะเจ้า
เอามาล่างครับที่ปูของกันก่อน
ล้างปูตำ
ต้องล่างมันสะอาดก่อนต้องล่างที่เอ็มกัน ล่างปูคัดคัดคัดมัน มันเป็นขี้ไคล ล่างก่อน ล่างปู มัน
ตัวนี้เราจะเอาออกนะเจ้า นี่ ส่วนนี้เอาทิ้งเจ้า ส่วนอกปูตรงนี้นะเจ้า เขาจะเคาะเอามัน มันแล้วก็ เอามาตำนะคะ
อืม
ก็ปิ้งออก
ปีออกเป็นคู่
ใส่
ต่ำ
ปูเรียบร้อยแล้วเจ้า อันนี้เป็นมันปูนะเจ้า อันนี้เป็นเนื้อมันนะอันนี้เป็นเป็นส่วนปูนะเขาจะเพิ่มเข้าไปตัวนะเจ้าเนาะ เจ้า ตอนนี้ยายจะตำพริกแกงนะเจ้า นี่ ในพริกแกงก็จะมีในนี้ นี่ นี่มันเป็นพริกนะเจ้านะ ใส่พริก ครับ กระเทียม เกลือ แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยนะเจ้า ผงชูรสเจ้าเนาะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ใส่รสดีนะเจ้า ตามเลยเจ้า ตามด้วย หอมแดงนะเจ้านี่ หอมแดงใส่ หอมแดงจะใส่ที่หลังนะคะ มันแสบตาเนาะ แล้วกะปิใส่ก่อนแม่
ได้ค่ะ
ใส่แต่กะปินะเจ้า แล้วก็ตำนะเจ้า ได้แล้วเจ้า ประมาณนี้ เจ้า เจ้า มาถึงขั้นตอนนะเจ้า การทำนะเจ้า อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปก่อนนะเจ้า ใส่นิดนึงนะเจ้าเนาะ น้อยนะ คั่วพริกก่อนนะคะ คั่วพริกแกงก่อนนะคะ
ใส่
ใส่ปู ใส่ปูเลยเจ้า
อืมอ่ะ
โอ้ย ใส่แก้ม
เกี่ยวอะไร
ใส่ ยอดหวายนะเจ้า แล้วก็ มะเขือถั่วนะคะ เขือถั่วแล้วก็มะเขือพวง ถั่วแปบนะคะ ฟักทอง ฟักทอง ใส่ใส่ จะน้ำ
น้ำมันปูนั่นแหละ
มันจะไม่
ล้มเลย อ่ะใส่ไปเลย
มันปูนะเจ้า ตามด้วย น้ำปูนะเจ้า
โอ้โหใส่ใส่ใส่
หืม
อืมหน่อย
คน
นี่
นี่เป็นดอกงิ้วนะเจ้าที่เรามาตากแดดนะเจ้าแล้วก็มาแช่น้ำนะเจ้า ใส่ เออ
เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่แล้วก็ใส่ไปเลย
เจ้าชูรสรสดีเจ้า
เอาผักใส่
ไป ตามด้วยผักเจ้า
ผัก
เข้าจุดที่เขาจะกินแล้วก็พักกันเลย จะกินหนักเลย
โอ้ตามหลายผัก กินจะได้ไม่เสี่ยง
ใส่ไปเลย ผักในนี่ก็สารพัดผักที่อยู่ในสวนนะเจ้าเนาะพี่น้องหากเอาไปทำนะคะหากเอาไปทำก็หาผักที่ที่มีอยู่นะคะที่หาได้นะคะ
ใส่เส้นก่อน เฮ้ยผักใส่เส้นก่อน
เสียงกะ ปูลายอยู่นะ มันก็ย่อ
มันหยอกเนาะ
เจ้า ผักเนาะมันลำ
ผักลัง
ผักเกิดอยู่ในสวนนะคะ ไม่ได้นา นี่ผักนี่มีผักอย่างปลาล่ำไหม
ได้จะบอกว่าจะได้ มี ผักเผ็ดผักเนี่ย แล้วก็ ผักหวานก็มีผักละก็มีหยอดน้ำแก้วก็มี มะถั่วน้ำเต้าก็มี มาอย่างก็ ขี้หูดก็มี ผักเผ็ดอย่างนี้ก็ หลายอย่างเลยผักแก้ ดอกหวายดอกงิ้วอ๋อ ใส่เข้าไป เครื่องแค่นี่ใส่ได้ หยอก
หยบลงไปแล้วกันก่อน
หยอกนะ
วันนี้วันนี้ยายทำเยอะขึ้นนะเจ้าเพราะวันนั้นทำบบกิน
อืมนี่จะได้ดี วันนี้คนโอดซ้ำบ่อยู่เนี่ยนะ
อ่ะชิมดูแล้วเนาะ
น้ำมันออกสิ
เป็นไง
เอาน้ำปลาใส่หน่อย
ปรุงรสตามใจชอบนะเจ้า เอาให้มัน กลมกล่อมนะเจ้าเนาะใส่น้ำปลามันเพิ่มนะเจ้า
ใส่ข้าวคั่วเห็นหรอ
เจ้า ตามด้วยข้าวคั่วนะเจ้า ใส่ข้าวคั่วเลยให้หอม
หอมก็
หอมเจ้า
อืม สวยแบบไปห่อเลย
โอเค แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปห่อนะเจ้าเนาะ ห่อใบตองแล้วก็มานึ่งรอบเจ้า
โอ้หลายไป
ได้ อ๋อเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้าหนึ่งห่อนะเจ้าเนอะ ไป เดี๋ยวทำต่อนะเจ้าเนอะ
เออมาละ อ๋อก็มี
หนึ่งเฮือขนาดก็ใบตองไปแล้วก็แม่
พอตองนี่มันออกเหลียงออกอย่างนั้นก็ซุกเพราะว่า อันนี้เขาคั่วสุกแล้ว
หนาวหนาวใบตองเหลืองกับปอเนาะ
ว่าเขานั่นเขาตองเหลียงกับพ่อกับ
มันจะได้หอมใบตองเจ้า
หอม
เรียบร้อยแล้วเจ้าพี่น้อง
เข้ามาละข้าวห่อ
ห่อหนึ่งเลย เดี๋ยวมอนจะหึ่งให้ก็แบ่งไปคือปูกะ
เออแบ่งไว้ให้ปูแบ่งไว้ให้คนห่อมาละกะ
เออเอาใส่ถุงไว้ถ้าเปิดกันได้เนาะ
คนห่อ คนละห่อ
ใส่ถุงไว้ท่าเลย
คนละห่อ
นี่จะแบ่งให้ปูนี่ปูตูมก็ผมก็ไปเรียนแต่ ปูหนูแต่ ลอยแล้ว อืม อืมน้ำพอ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งพึ่ง
อืม
เจอ
<laughs> มันกิน โอ้ นี่เหมือนขี้มีน
จิ้มพอนะเจ้า
อืม
เป็นไง
อืมไปได้เหรอ
เขาทา
อืมไม่วะกินมากะ
ยังยัง
อร่อยอร่อย
เดี๋ยว
อืมอร่อยอร่อย
เห็นไหมพอนึ่งมาแล้วพักเหมือนจะลายจะกินก็พอนึ่งมาแล้วมาให้ไปดีนะ
อืม อืมดอกงิ้วเจอดอกงิ้ว อืมเหมาะเหมาะ
อืม
อืม
เข้าคนห่อนนะ
อืม
เขาทาเลยนะ
บอกเป็นไงพ่อง
กี้ปั่นไปคือปูแล้วกะ
ปั่นแล้ว ทำกำเด้อ
อิ่มหมดอะไรยัง
อืมล้ำพอแล้วค่ะ
ทุกคนมาชิมกันลูก เดี๋ยวทุกคนจะมาให้นะ
อ้อน
เดี๋ยวจะท่าเจ้าพิบเลย
โอ้
อืมเป็นไง
จะได้
อืมอร่อยก่อน
อืม
อร่อยอืม มากินนี่กัน
ชอบที่สุดก็แบ่งเท่า
โอ้อร่อยแด้
อืม จ้า
ไป
จ้า เอาละเจ้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์เจ้าก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะเจ้าเนอะสำหรับวันนี้แพงยายมอนแล้วก็โชกุนก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
อืม
ลำเนาะ ฝนก็จะตกแล้ว
บ้านอย่างแล้วอย่างแล้วเอาห่อนึ่งอะ เอาห่อนี่มางาม
เอา
ห่อนี่มันแตก
ฝนก็จะตกแล้ว ตกแล้ว
ห่อนึ่งห่อนึ่งปู เอาห่อนึ่งปูมาเจม เรียนมาละ เรียนมาละเรียนก่อน นี่เอาไปคือไปจิ้มเนอะห่อนึ่งปูกี้ก็คือปูตุ้มปูมีเจมมีฝาย ลองมาก่อนอันกี้ก็คือปูตุ้มไปบนห่อละ อ่ะลองจิ้มพอเด้อ
ขอบคุณหลาย
เออ